สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำ อะไร ตู้ เอ ที เอ็ม ก็ <laughs> จะนึกได้ อย่างนี้นะครับ ให้เราเอาเอาอันนี้เข้าไปครับ นี่ครับ บัตรนี่เข้าไปหนึ่งอันก็ได้กี่อันก็ได้ แล้วแต่คุณ แล้วก็กดสวิตช์ปั๊บ สมมติจะเอา diamond นะครับ เอา diamond สักสองอัน คือกดไปสองครั้ง แล้วก็ถอดบัตร ป้าบ รถมาแล้วครับนี่ไงครับ แล้วก็ได้มาสองอันครับ โอ้โห เดี๋ยวผมจะมาสอนสร้างเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวก่อนขอเอาของทิ้งก่อนนะครับ แป๊บ อ่านะครับ มาดูอุปกรณ์ กดผิดมา อุปกรณ์ก็มีอืม บล็อกอะไรก็ได้ครับ หนึ่งอย่าง ที่กรองครับ นี่ครับ hopper แล้วก็ น้ำ แล้วก็
พูดไม่นะ
รั้ว รั้วนะครับรั้ว แล้วก็ เดี๋ยว แล้วก็แค่ รถไฟที่มีหีบนะครับ แล้วก็รางรถไฟแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็อืม นี่ครับ โอ้นี่ดีกว่า แล้วก็อันนี้ อย่างนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวหาที่โล่งๆสร้างก่อน คนอื่นมีแต่สร้างในเซิร์ฟวงกว้างมาสร้างในเซิร์ฟอย่างนี้อุ้ย บักป๊อบ หนึ่งสองกดไปสี่ ห้าบล็อกนะครับ ห้าแล้วก็ขุดมาทางซ้ายหนึ่ง แล้วก็ อย่างนี้ครับ ขุดมาหนึ่งสอง อย่างนี้ครับ ก็จะได้เป็นอย่างนี้ ให้คุณวางรางรถไฟ ตรงนี้ รางรถไฟผมเอง รางรถไฟสีแดง แล้วก็ใส่นี่ นี่ นี่ แล้วก็วางรางรถไฟ เอออย่าเพิ่งวางดิวะ โอ้ยมืดแล้ว มืดมืดมืด มืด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  นี่ไงครับต้นไม้ที่สูงที่สุดที่ผมเคยสอนไป นี่นะครับ ก็นอนก่อน
เห็นจะจะเลย
นี่ครับ เดินลงไปด้วย ไม่ได้ยินเสียง ไหนวะเดี๋ยวมันยังไง เมื่อกี้ผมสอนผมบอกได้เท่านี้ใช่ไหมครับ ให้เราเอานี่วางไม่ ให้เอาเราบล็อกอะไรก็ได้ครับวาง วางสวิตช์ ก็วางนี่ครับบล็อกนี้ ที่ผมเลือกมาก็เพราะมันสวย กระโดด สาม หนึ่ง เฮ้ยทำไมมันมีตามอ่ะ อืม สองสาม แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อืมอืม อ๋อแล้วก็ วางตรงนี้นะครับ แล้วก็วางที่กรอง ตรงนี้ เดี๋ยวผมขอเอาอันนี้มาตรงนี้ เอาไม้มันนี้ แล้วก็ เดี๋ยวรถไฟผมขอเอาออกก่อน ใส่นี่อย่างนี้ คุณให้เอาคุณให้คุณเอาวางไว้อย่างนี้ วิ่งหาอะไรกันวะ แล้วก็วางนี่ตรงนี้ แล้วก็วางนี่อย่างนี้นะครับ โอ้ยใครมึงปักวะ กดยากเลยว่าโทรศัพท์นี้ นี่ครับอย่างนี้ ให้คนต่อมา หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็วางนี่หนึ่ง กี่วะนี่ ห้าโอ้ยเย็ดเลย แล้วก็ย่อครับย่อ แม่ง แล้วก็วางนี่ไว้ตรงกลางครับ อย่างนี้ โอ้ยเออ ยี่ แล้วก็ เอานี่เดี๋ยวผมขอเอาตัวนี้ออกก่อนแล้วก็ ทองอย่างนี้เพชร เหล็ก แล้วก็แอมเมอรัล วางผมจะเรียงตามลำดับความไปนะครับ แมว นี่ครับเพชร ทอง เดี๋ยวตรงกลางนี้ผมก็จะวางตัวนี้ครับ แล้วก็ เหล็ก ก็เอมเมอรัล อย่างนี้นะครับ ให้มันได้หน้าตาอย่างนี้ ทำนานมากเลยนี่ อืม ผมก็ให้คุณวางอย่างนี้นะครับหนึ่งสองอย่างนี้ แล้วก็ต่อมาอีกหนึ่งสอง หนึ่ง
อะไร
สองหนึ่ง อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมันใส่ไม่ได้นะครับให้มันหันลงมา อย่างนี้ก่อน คุณวางอย่างนี้ก่อนถ้ามันใส่ให้หัวมันหันลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็ย่อวางสองอัน นะครับ โอ้ย ปวดกระบาลจริงๆ แล้วก็วางทางรถไฟครับ ยี่ กดสองตัวนี้ออกครับ แล้วก็ให้คนวาง ตัวนี้นะครับย่อแล้วก็วางหนึ่งสองอย่างนี้ แล้วก็ไปทางโน้นครับอีกข้าง แล้วก็ย่อ แล้วก็วางหนึ่งสอง นะครับ แล้วคุณก็วางอันนี้กั้นนะ วางกั้นไว้อย่างนี้เลยก็ได้ครับ สาม สี่ อ้อยุงกัดยุงกัด บ้านเหมือนกับบ้านเลี้ยงยุงเลยเว้ย อย่างนี้นะครับแล้วก็วางนี่ปิด ไอ้ซาด อย่างนี้นะครับหนึ่งสองอย่างนี้เลย แล้วก็ให้คนวางน้ำนะครับ อย่างนี้เลย หนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างนี้นะครับ เออยุงกัด คุณจะปิดตรงนี้ก็ได้ไม่ปิดก็ได้ครับแล้วแต่ แต่ผมจะปิด นี่ครับ เดี๋ยวผมจะปิดอย่างนี้ถ้าคุณไม่ แล้วก็ เอานี่ครับเอาวันนี้ครับ ใส่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตามช่องเลยครับ นี่ครับแล้วคุณก็กดเข้าไปอย่างนี้ หนึ่งสองสามสี่ ใส่ของเข้าไปเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แล้วก็กดนี่แล้วครับ ใส่อย่างนี้ ใส่เข้าไปแล้ว เสร็จแล้ว คนจะใส่ไฟก็ได้ครับแล้วแต่คนแต่ผมจะใส่ เพื่อความงาม อย่างนี้ นะครับเสร็จแล้ว อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไฟใส่หิน เอาหินใส่หินเรืองแสงครับ ตอนนี้อยู่กับเพื่อนครับสองคนเลย แล้วก็ใส่สวิตช์เข้าไปครับหนึ่ง สอง หนึ่งสอง แล้วก็เอาไอ้ตัวเนี้ยครับ ตัวเนี้ยไหนวะ ตัวเปลี่ยนชื่อเนี่ยครับ แล้วก็เอาบัตรบัตรไหนก็ได้แล้วแต่คนครับ ไม่ใช่บัตรดีอะไรพรมมือ ชอบเรียกว่าบัตร มันติด หนึ่ง แล้วก็ มาพิมพ์อ่ำตรงนี้ครับ เดี๋ยวมันจะถัดไปหาพ่อแม่ก่อน ตรงนี้ครับลบไปให้หมด แล้วก็กดพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์ว่า A T M Club Card A D N D อย่างนี้ครับ แล้วก็โดน แล้วก็กดนี่ครับเตียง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  เสร็จเรียบร้อยได้บัตรหมดแล้ว คุณก็เอาบัตรใส่ ป้าบ เฮ้ยลืมรถไฟ แล้วก็ใส่รถไฟครับ ใส่รถไฟปุ๊บกดสวิตช์ปั๊บ ปุ๊บ อ้าวทำไมรถไฟไม่ไปวะ ปุ๊บ แล้วก็ เลือกอะไรดีก็ได้เลือกอะไรดีวะ เอาไดมอนด์ดีกว่าหนึ่งสักหนึ่งอันครับ แล้วแต่คุณจะเอากี่แล้วกัน แล้วก็กดเลื่อนบัตรออก ปึ๊บรถไฟมาแล้วครับ นี่ครับได้มาแล้วครับหนึ่งอัน หนึ่งชิ้นครับ งั้น ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับลาไปก่อน สวัสดีครับ